กระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการณ์ว่าไทยมีความห่วงกังวลต่อความรุนแรงและสถานการณ์ด้านมนุษยธรรม ซึ่งส่งผลกระทบต่อพลเรือนในกาซา โดยประเทศไทยเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนี้ ยุติการกระทำที่มุ่งร้ายต่อกัน ปกป้องพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐาน ด้านพลเรือน ปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และเคารพต่อสถานะของโรงพยาบาลที่ต้องได้รับความคุ้มครอง พร้อมเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันทั้งหมด โดยไม่มีเงื่อนไข รวมถึงตัวประกันชาวไทย และเรียกร้องให้ดูแลความปลอดภัยและปฏิบัติต่อตัวประกันอย่างมีมนุษยธรรม โดยประเทศไทยเรียกร้องให้มีการจัดตั้งระเบียงมนุษยธรรมเพื่อให้สามารถขนส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมจากประเทศ และองค์กรต่างๆ รวมถึงหน่วยงานด้านการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของสหประชาชาติ ได้อย่างปลอดภัยและไม่ถูกขัดขวาง ในการนี้ประเทศไทยยินดีต่อการรับรองข้อมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ซึ่งเรียกร้องให้มีการหยุดยิงชั่วคราวอย่างเร่งด่วน การขยายระเบียงมนุษยธรรมในกาซาในช่วงเวลาที่เพียงพอ การปล่อยตัวประกันทั้งหมดทันที โดยไม่มีเงื่อนไขและเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหยุดขัดขวางการเข้าถึงบริการที่จำเป็น และความช่วยเหลือของพลเรือน นอกจากนั้นประเทศไทยสนับสนุนให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมีบทบาทมากขึ้นในการป้องกันไม่ให้วิกฤตด้านมนุษยธรรมแพร่ขยายเป็นวงกว้าง และประเทศไทยสนับสนุนการแก้ไขความขัดแย้งโดยสันติ เพื่อบรรลุแนวทางสองรัฐที่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ และข้อมติสหประชาชาติที่เกี่ยวข้องค่ะ